สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็น Pick a card นะคะ ในการเลือกกองไพ่นะคะ เราได้สับไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ เป็นการเช็คพลังงานนะว่า วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ แล้วก็บอกกับคุณเรื่องอะไรบ้างนะคะ เป็นการเปิดไพ่ใช้ไพ่สองสำรับด้วยกันนะคะ นะ มีไพ่เลือกด้วยกันสองกองนะคะ คุณสามารถเลือกไพ่ ตามหินสีที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ กองที่หนึ่งและกองที่สองนะคะ ขอให้คุณทำสมาธิสักครู่หนึ่งนะคะ นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะอ่ามาดูกันว่าพลังงานนะคะ ของคุณในวันนี้นะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างไพ่ดึงดูดคุณให้มาชมคลิปนี้นะคะ มีอะไรที่ อยากจะบอกกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้บ้างนะ สถานการณ์ของคุณตัวคุณในตอนนี้มีเรื่องที่คุณจะต้องคิดเยอะคิดมากกังวลใจ หาทางออกไม่ได้ไม่กล้าตัดสินใจนะคะ มีอาการเหมือนมืดแปดด้านเลยนะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ แล้วก็บางคนนะเหมือนติดอยู่กับที่นะ ติดอยู่กับบ้านติดอยู่กับห้องติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ออกไปไหนก็ได้ เรามองว่าบางคนน่าจะเป็นสถานการณ์ที่คุณชอบอยู่กับที่ก็ได้นะคะนะก็ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีอ่าเรื่องเหมือนแบบ ผูกติด เขาเรียกว่าอะไรเป็นสถานการณ์ของความคิด นะคะ ความคิดที่ เอ๊ะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี มันมืดแปดด้านเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ธาตุน้ำเก้าถ้วยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความสุข มีความพึงพอใจนะ มีอาหารการกินเพียบพร้อมนะคะ ข้าวของของกินของคุณเนี่ย ตู้เย็นตู้กับข้าวคุณเต็มไปด้วยอาหารของกินน้ำดื่มน้ำหวาน ไม่ขาดแคลนนะคะ บางทีบางคนก็มีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ ซึ่งเก้าถ้วยเป็นพลังงานของคนโสดนะ เป็นพลังงานของคนโสด คนที่มีตัวเลือกแต่ยังไม่เลือก เดทนะคะ เป็นพลังงานของชาวราศีพิจิกนะคะ อ่า โดดเด่นมาเลย มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในช่วงที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะ การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ อ่า การงานอาชีพ หรือเกี่ยวข้องกับพลังงานของคนสายมูก็ได้นะ หรือเกี่ยวข้องกับคนที่ทำงานในเรื่องของงานประกันภัย หรือเกี่ยวกับงาน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ขาย ขายเครื่องรางที่เป็นสายมูได้ งานประกันภัยได้ งานที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลความเป็นความตายได้นะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คุณจะต้องดู ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ อาจจะมี การเจ็บป่วย เล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ก็ได้ เป็นไข้อะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วมันทำให้คุณติดอยู่กับที่อะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ อ่า มาดูกันว่ามีอะไรอีกนะคะ คุณได้พลังงานของ King of Pentacles นะคะ คนที่ มีความมั่นคง มีความร่ำรวย มีความนิ่งนะ เป็นพลังงานคนที่มีเงินมีทอง มีความรักที่มั่นคงนะ เรามองว่าสิ่งที่คุณ เครียดกังวลอาจจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองหรือเปล่านะคะ และสิ่งที่เป็นปัจจัยของเรื่องนี้ก็คือเป็นพลังงานของ Wheel of Fortune เป็นพลังงานของโชคชะตานำพานะ โชคชะตานำพา เรามองว่าบางคนมีโอกาสได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สินเงินทองกองมรดกนะคะ ซึ่ง Wheel of Fortune เป็นพลังงานของไพ่ที่ดีนะ บางคนมีเรื่องเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเกี่ยวกับโชคชะตานำพานะคะ อ่ะ อีกหนึ่งใบ คือเราตกใจมาก ตกใจอะไรรู้ไหม เดทขึ้นมาถึงสองใบด้วยกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะ คือพลังงานของเดทอะค่ะ เป็นพลังงานของชาวราศี พิจิก นะ ชาวราศีพิจิกจะเป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรไม่ไม่เปิดเผยนะคะ บางทีบางครั้งเขาจะเหมือนแบบ อยู่กับที่ไม่ค่อยออกไปไหนหรือไม่ค่อยยุ่งกับใครเยอะอะไรประมาณนี้นะ แต่จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่ พูดตรง พูดตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็ พลังงานของเดทยังเกี่ยวข้องกับพลังงานของคนที่มีเซนส์สัมผัสนะ เซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ มีความฝันที่แม่นยำนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับบางคนนะ คุณอาจจะต้อง เราไม่แน่ใจนะ ขอ ขออธิบายหลายเรื่องแล้วกันนะคะว่า บางคนทำงานเกี่ยวกับงานประกันภัย ประกันภัยทุกรูปแบบ ประกันภัยชีวิต ประกันภัย อ่า เขาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับ ความเป็นความตาย ขายเครื่องราง เครื่องมูอะไรอย่างนี้นะ ขายของสายมูอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนได้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับพลังงานของ อ่า วิญญาณ เออ วิญญาณอาจจะเป็นแบบพลังงานของ พลังงานของบรรพบุรุษของคุณก็ได้ ซึ่งเป็นไปได้หลายกรณีมากเลย นะคะ ไม่เกี่ยวข้องว่าจะมีเหตุการณ์แบบ คือเท่าที่เราสัมผัสได้นะ เนื่องจากเดทขึ้นมาทั้งสองใบด้วยกันนะคะ บางคนเป็นพ่อหมอแม่หมอมาดูก็ได้นะ นะ เดทอะเป็นไพ่หมอดูนะคะ เป็นไพ่คนที่มีเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์ เป็นลักษณะของชาวราศีพิจิกได้ นะ เป็นโชคชะตานำพาให้คุณเข้าได้ให้คุณ ได้กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เห็นไหม Wheel of Fortune Death นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะ เรามองว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไป ในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่ให้กับคุณเพิ่มนะว่า การเปลี่ยนแปลงนี้คือเรื่องอะไร ขอขยายเพิ่มให้หน่อยค่ะว่า เปลี่ยนแปลงในที่นี้คือเรื่องอะไร เป็นพลังงานของความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ Justice นะ Justice คือพลังงานของ ชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลผู้ที่มีความยุติธรรม นะ เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญา คดีความก็ได้ หรือเกี่ยวข้องกับงานข้าราชการอะไรแบบนี้ก็ได้ บางคนนะคะ พลังงานของเดทอะ คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลได้นะ เกี่ยวกับความเป็นความตายโรงพยาบาลขายเครื่องรางสังฆทานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งเรามองว่าพลังงานของคุณอะมันคือการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นพลังงานของเดททั้งสองใบเลย และคุณจะได้รับความยุติธรรมนะ ไม่ว่ากรณีใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณ สังเกตนะคะว่าจะมี Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วก็เดทเลย เรามองว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ สถานการณ์ของคุณในช่วงนี้คุณรู้สึกอึดอัด ตัดสินใจไม่ได้ อาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คุณนะกำลังพิจารณาอยู่ว่าฉันจะเอายังไงดี ฉันจะตัดสินใจยังไงดีนะคะ ในเหตุการณ์นี้มีเรื่องของโชคชะตานำพาเข้ามาเกี่ยวข้องบทสรุปแล้วนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ มีการจบสิ้นบางสิ่งบางอย่าง และมีการเริ่มต้นใหม่ และคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ความยุติธรรมเกิดขึ้นนะ เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาทางกฎหมาย ศาลก็ได้สำหรับบางคน หรือบางคนเกี่ยวข้องกับ งานข้าราชการอะไรแบบนี้ก็ได้ บางคนเป็นข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย โชคชะตานำพาให้เหตุการณ์ จบบางสิ่งบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีการ Death and Rebirth และคุณจะได้รับความยุติธรรมในเหตุการณ์นี้นะคะนะ อ่า อันนี้ก็เป็นพลังงานของคุณนะคะ ในช่วงที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะ มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเกิดขึ้นเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราอ่านพลังงานธาตุให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ธาตุ ลมมิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก โดดเด่นมากๆราศีพิจิก สองใบด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของชาวราศีตุลนะ เป็น justice นะคะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย จะมีเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้นกับคุณ มีการเปลี่ยนแปลงจบบางสิ่งบางอย่าง มีการเริ่มต้นใหม่ จะได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นพลังงานของโชคชะตานำพานะคะ บางคนนะ ได้เงินได้ทอง อ่า เกี่ยวกับเงินกองมรดกอะไรสักอย่างประมาณนี้นะคะ เท่าที่เราสัมผัสได้นะ หรือบางคนก็เป็นพลังงานของ เกี่ยวข้องกับงานประกันภัย ขาย ขายประกันหรือเปล่าเอ่ย แล้วมีการเซ็นสัญญาอะไรแบบนี้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับคนมีเงินมีทอง เป็นเศรษฐีไหม อะไรอย่างนี้นะ คุณนะคะ ได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลาที่คุณเข้ามาดูนะ มันเกี่ยวข้องกับ โชคชะตานำพาให้มีการเปลี่ยนแปลงจบสิ้นบางสิ่งบางอย่าง มีการเริ่มต้นใหม่ ได้รับความยุติธรรมนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นพลังงานของคุณนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณก็จะประมาณนี้นะคะ หากคุณฟังแล้วมัน มันยังไม่ใช่พลังงานของคุณ อ่า ขอให้คุณนะคะ ลองไปฟังอีกกองหนึ่งก็ได้ว่าเป็นพลังงานของคุณไหมนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ วันนี้มาเช็คพลังงานกันนะคะว่าไพ่มีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณบ้างในช่วงเวลานี้นะ เป็นการดึงดูดพลังงานให้คุณเข้ามาฟังมาเจอคลิปนี้นะคะ ลองฟังดูนะว่าเป็นพลังงานของคุณไหมนะคะ เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมโดยกว้างนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อการปรับใช้นะคะอ่ามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณในช่วงเวลานี้ ตามถ้วยขึ้นมาเลยนะคะ เป็นพลังงานของความสุข เป็นพลังงานของความสุข เป็นพลังงานของธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เป็นการดื่มกินเฉลิมฉลองนะ คุณอาจจะกำลังกินดื่มเที่ยวกับเพื่อนกับครอบครัวอยู่หรือเปล่าคะ นะ The Fool นะคะ เป็นความสนุกสนาน เป็นพลังงานความบันเทิงความสุขนะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตคุณหรือบางคนได้เดินทาง เออ เกี่ยวข้องกับการเดินทางมากๆ บางคนได้เดินทางไปพบเพื่อน บางคนได้เดินทางออกงานนะคะ อ่า และเป็นพลังงานของสี่ถ้วย สี่ถ้วยคือเหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบ รู้สึกเบื่อเบื่อไม่ถูกใจเลยอะไรอย่างนี้นะ บางคนอยู่กับเพื่อน มีอิสระ จนไม่ได้มองหาความรักความสัมพันธ์ก็ได้ คุณสังเกตไหมว่า คุณมองแค่สามถ้วย คุณไม่ได้สนใจหนึ่งถ้วยเลย นั่นก็คือมีคนพยายามแสดงออกถึงความรัก มีคนพยายามยื่นมอบความรักให้กับคุณ มีคนพยายามอยากจะจีบคุณน่ะ แต่คุณฉันไม่ได้สนใจอ่ะ ฉันไม่ได้มองหาอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย คุณเลือกที่จะเป็นเพื่อน หรือบางคนก็มีความสุขชีวิตหลั่นล้าเป็นพลังงาน The Fool เลยนะคะ The Fool คือคนที่เหมือนแบบอชอบอิสระ Freedom นะ ชอบเดินทาง ชอบปาร์ตี้ก็ได้ ชอบงานบันเทิง หรือบางคนทำงานเกี่ยวกับงานสายบันเทิงก็ได้นะคะ งานที่ต้องพบปะพูดคุยกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะ บางคนมีโอกาสได้ไปดื่มไปกินไปเที่ยวไปสังสรรค์กับเพื่อนหรือคนในครอบครัวก็ได้นะคะนะ แต่เรามองว่าบทสรุปคุณอะ มันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนไม่ได้สนใจความรักเหมือน หรือคุณงอนงอนอะไรบางอย่างอะ คุณงอนคนรักของคุณไหม หรือคุณงอนใครอยู่นะ เหมือนแบบไม่ไม่อยากสนใจใครเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ นะ อ่ามาดูกัน หกถ้วย หกถ้วยคือคุณคิดถึง วันเก่าๆ คิดถึงเพื่อนเก่า คิดถึงสถานที่เก่าๆ คิดถึงคนเก่าๆ นะคะ สิบถ้วย ครอบครัว ความรัก ความสุข เราว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขมากๆ The Fool คือคนที่เหมือนแบบพลังงานเด็กอะ การเริ่มต้นความสดใส ความบันเทิง ฉันมีความสุข ออกไปเจอเพื่อนมีความสุข แล้วก็ คุณน่ะนึกถึง คุณจะกำลังคิดถึงเพื่อน หรือใครก็ตามที่เป็นคนเก่าๆของคุณน่ะในช่วงเวลานี้นะ บทสรุปคุณได้ Magician นะคะ Magician คือคนที่มีพลังงานแบบ มีความสามารถ การสื่อสารเก่ง โดดเด่นทุกเรื่อง มีพลังงานธาตุดินน้ำลมไฟ ครบทุกอย่าง บางคนเป็นแม่หมอพ่อหมอหรือเปล่าคะที่เข้ามาดูนะ คุณกำลังดูเราอยู่หรือเปล่า คือเป็นพลังงานของแบบแม่หมออะ Magician คือคนที่มีเวทมนต์นะคะ คนที่สื่อสารเก่ง และเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยนะ The Fool นะคะ ช่วงเวลานี้ของคุณเรามองว่า ตัวคุณตอนเนี้ย สามถ้วยคือคนที่กำลังมีความสุขสนุกสนานหรือคิดถึงเพื่อน คิดถึงวันเก่าๆ คิดถึงคนเก่าๆ คิดถึงความรักเก่า อะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าสามถ้วยมันขยายกับหกถ้วยนะ และ สถานการณ์ตอนนี้ของคุณมันแบบ คุณเป็น The Fool อ่ะ คุณมีอิสระ คุณอาจจะมีการเดินทาง ได้ไปเยี่ยมเพื่อน ได้ไปเจอครอบครัว เรามองว่าตัวคุณเองอ่ะ ตอนนี้มันมีความสุขดีนะ สถานการณ์ของคุณมันเหมือนเป็นอิสระนะ ซึ่ง บทสรุปของคุณอ่ะ สี่ถ้วยมันเหมือนแบบ คุณรู้สึกงอนๆ หรือคุณไม่ได้สนใจโฟกัสในเรื่องของความรักซะทีเดียวอ่ะ หรือบางคนนะ มีใครส่งข้อความเมสเสจ อะไรมาหาคุณเนี่ย คุณก็แบบ ไม่ได้สนใจอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้มองความรักที่คนอื่นเขาหยิบยื่นให้อ่ะ คุณเหมือนเป็นอาการแบบ เหนื่อยๆเบื่อๆอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนแบบ คิดถึงสิ่งเก่าๆ คิดถึงวันเก่าๆ ไม่ได้โฟกัสในความรักอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวคุณเองเป็นคนที่เก่งนะ เออ เก่ง เป็น Magician อ่ะ เป็นคนที่มีเวทมนต์ สื่อสารเก่งโดดเด่นมาก งานของคุณอาจจะเป็นงานที่ ต้องแบบสื่อสารนะ สื่อสารเก่งมาก พลังงานดาวพุธนะคะ แล้วก็ ทำอะไรก็ได้ เรียนรู้อะไรก็ได้ จบอีกอย่าง ทำอีกอย่าง นะ ครูพักรักจำมากๆนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่กับคุณ และตัวคุณเองเป็นคนที่มีวิชาความรู้ด้วยนะ ตัวคุณเองเป็นคนที่รักครอบครัวนะ ก็คิดถึงสิ่งเก่าๆเดิมๆนะ คิดถึงเพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ คิดถึงความสนุกสนาน นะคะ อยากท่องเที่ยว อยากออกเดินทางนะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ เอายังไงดี ก็ไม่ได้โฟกัสความรักซะทีเดียว บางคนก็เหมือนอาการงอนๆคู่รักด้วยบางคน หรือบางคนก็มีอาการแบบเบื่อหน่ายความรักจังเลยในช่วงนี้อะไรอย่างนี้ ก็เป็นได้นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นพลังงานของ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ว่าเป็นพลังงานของคุณไหมนะคะ ถึงอย่างไรเราก็มองว่าเป็นพลังงานที่ดี เมจิเชียน โดดเด่นมากๆ เป็นพลังงานของความสุขนะ ถ้วย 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 สาม สี่ใบด้วยกันเลยนะ พลังงานของธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ ดาวพุธ การสื่อสารที่เก่งนะ ช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาของการตัดสินใจของคุณไหมนะ เพราะว่าพลังงานของธาตุไฟ หรือพลังงาน อ่า ขอโทษที เมจิเชียน คุณมีทุกธาตุอยู่ในนี้ ดินน้ำลมไฟนะคะ อ่ะ เราขอดูหน่อยว่า แล้วท้ายที่สุดแล้วของคุณนะ เราขอขยายเพิ่มอีกหนึ่งใบสิ คุณเบื่อเรื่องอะไรคะ คุณกำลังเซ็งเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้ หรือคุณไม่ได้สนใจความรักหรอ คุณเบื่ออะไร มันจะเป็นยังไง ขอบทสรุปอีกหนึ่งใบสิคะ อ๋อ เป็นพลังงานของธาตุไฟนะคะ สี่ไม้นะ เป็นความ ครอบครัว เพื่อน คนที่ทำงานนะ คุณเห็นไหมว่าแบบ มันเป็นการดื่มกินเที่ยวเฉลิมฉลองอะ ซึ่งมันรีเลทกับ สามถ้วยคือเพื่อน นะ มีบางคนมีการเดินทางไปเจอเพื่อนนะ หรือเดินทางไปปาร์ตี้กับครอบครัว นะ มีความสุข แล้วก็เหมือนแบบ อารมณ์เหมือนนอยๆอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราว่าตอนนี้คุณน่าจะอยู่บ้านแหละนะ คุณมีอาการเบื่อเบื่อเซ็งๆ หรือแบบ อยากออกไปเจอเพื่อน คิดถึงเพื่อนเก่า คิดถึงอะไรเก่าๆเดิมๆ ก็เป็นได้นะคะนะ สี่ถ้วยเรามองว่าเป็นความมั่นคงนะ บางคนก็เป็นคนที่ แต่งงานแล้วอยู่กับครอบครัว หรือบางคนก็ เหมือนแบบได้ทำงานบริษัทที่มันมีความมั่นคงอ่ะ สี่ไม้มันคือความมั่นคงนะคะ เป็นไพ่ที่ดีนะ นะ เราว่า บทสรุปของคุณออกมาดีนะคะ นะ นี่ก็เป็นการเช็คพลังงานโดยรวมนะคะ ให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ขอบคุณนะคะสำหรับการ รับชมนะ ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะ สวัสดีค่ะ